ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มิตรหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาพูดคุยเข้ามาทำความรู้จักเข้ามา ทักทายกันนะครับทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มิตรหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ถือว่า ได้เข้ามานั่งทักทายกันเข้ามานั่งพูดคุยกันนะครับก็ อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่ๆหรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม หรือว่าท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ไม่ต้องไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงท่านเดียวนะครับเพียงคนเดียวนะก็คือติดตรงไหนให้ถามเข้ามาตรงนั้นแล้วก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับก็ ในทุกๆคำถามของท่าน Nakarin มิตรหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ ได้ขออนุญาตเอาไว้นะครับอันนั้นก็จะไม่ได้ขอตอบก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็ เนื่องจากว่านะครับมันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีแหละสำหรับท่านใหม่ๆนะเมื่อตอบไปแล้วส่วนใหญ่มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นคำถามคำตอบนะครับที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็คือปักธงไว้คำตอบเดียวนะครับก็คือต้องการคำตอบเดียวเท่านั้นแหละนะครับมีดผมต้องแท้เท่านั้นนะห้ามตอบเก๊เด็ดขาดประมาณนี้ นะ หรือไม่ก็บางท่านก็ถามว่ามีดผมทันหลวงพ่อไหมครับมีดผม แท้ไหมครับประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้นะครับก็จะไม่ได้ตอบนะ จะตอบให้ก็ต่อเมื่อก็คือมีดที่อยู่ในหน้าจอนะครับนะหน้าจอผมทั้งหมดเลยนะที่เป็นมีดของผมเองว่ากันง่ายนะครับก็ด้วยความยินดีจะตอบให้นะ ท่านลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านดูนะครับนะก็คือติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับนะอยากจะสอบถามรายละเอียดอะไรต่างๆทุกเล่มเลยนะครับท่านก็ถามเข้ามานะ ได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับก็ อันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้ในแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆเข้ามาติดตามรับชมค่อนข้างที่จะมากนะครับก็เลย ตอบย้ำในเรื่องของจรรยาบรรณนะเอาไว้นะครับแต่สำหรับท่านที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับก็พอจะทราบกันอยู่แล้วล่ะนะ นะครับเอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะนะครับใช้เวลาสั้นๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ในวันนี้นะครับนะก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาในแต่ละคลิปในวิดีโอส่วนใหญ่ผมจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากนะแต่ละคลิปเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าๆนะครับนะแต่ช่วงหลังว่าผมพยายามที่จะตัดนะ ให้เหลือประมาณ10กว่านาทีหรือว่า20กว่านาทีประมาณนี้นะครับเต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงอันนี้คือต่อคลิปนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามไม้นะครับฝักไม้ก็ดีนะจะเป็นมีด ด้ามงาฝักงานะครับนะอันนี้จะเป็นมีดปากกาด้ามตัดนะครับที่วางให้ท่านเห็นอยู่นะ แล้วก็จะเป็นศิลกานะครับเป็นมีดสลิกาขนาดจิ๋วนะครับขนาดเล็กจริงๆนะความยาวก็อยู่ประมาณสัก2นิ้วกว่าๆนะ นะครับแต่วันนี้จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดปากกานะด้ามงาฝักงานะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพของเรานี่แหละนะจะมาให้ท่านได้รับชมนะ หลักๆครับในการเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับก็การเรียนรู้ก็ต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับฉลาด เก็บก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานเท่านั้นนะ แม้กระทั่งคำพูดของผมเองนะครับคำไหนที่พูด หลุดไปนะพลั้งไปอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคำขยะก็แล้วกันนะไม่ต้องไปเก็บไปใช้ นะครับนะต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับนะกับสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์จึงมีคำกล่าวอยู่ว่า เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงอย่างเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงประมาณนี้นะครับนะก็ให้คัดสรรนะครับให้คัดเลือกนะ เหมือนกับมีดทุกเล่มนะครับที่ผมได้นำเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ผมก็ว่าดีที่สุดแล้วนะครับส่วนท่านผู้ชมจะมองว่าน่าจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับเขาบอกว่าคนที่จะได้ของดี หรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ แต่ส่วนอีกคนนั้นเขามีสายตาที่แหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรนะครับก็จะเห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยประมาณนี้นะครับนะก็ เพราะนั้นคนจะได้ของดีนะหรือของไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะผมเชื่อว่าทุกท่านนะมีเซนส์ที่ดีนะครับมีจริตที่ดีอยู่แล้วล่ะนะ ก็ลองนำมาใช้ดูนะครับนะเซนส์นี่จะเหนือกว่าคำว่าเซียนนะครับนะ จะเหนือกว่าคำว่าเซียนก็คือการมองเนี่ยจะลึกกว่านะและก็ทุกท่านมีเซนส์อยู่ในตัวของท่านอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าใครจะนำมาใช้ มากน้อยกว่ากันแค่ไหนอย่างไรก็เท่านั้นเองนะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดปากกานะ เฉพาะใบนะครับมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่เฉพาะใบนี่ก็อยู่ที่ 2.5 นะครับนะ 2.5 เดี๋ยวผมขออนุญาตก็จะหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมเลยดีกว่านะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้ก็นะ เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบนี่ก็ 2.5 เท่านั้นเองนะครับนะเป็นมีดด้ามงา ฝักงานะ นี่ที่ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะเป็นมีด ชั้นครูนะครับเป็นมีดชั้นครูนะเป็นมีดแบบผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะ ที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนะเป็นศิลปะของช่างฉิมนะ นี่นะครับนี่ก็เดี๋ยวลองนะครับนะโฟกัสนะครับลองซูมให้ท่านได้เห็นในส่วนของ แหมต่างๆนะครับนะแหมต่างๆนี่นะ มีดเล่มนี้จะเป็นมีดนะครับ สองกษัตริย์นะเป็นก็หมายความว่ามีมีดสองกษัตริย์นี่ก็จะมี นาคกับมีเงินนะครับนะ แล้วก็เป็นแหม79นะเป็นแหม79นะครับก็ให้ท่านได้รับชมนะครับเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวจะนะครับนะกลับหัวนะครับนะให้ท่านได้รับชมนะ นี่นะครับก็จะเป็น แหมนะครับเป็นแหมในส่วนรัดของปลายฝักนะก็เราจะเข้าไปชมในส่วนของภายในก็มาดูรายละเอียดนะครับในส่วนของ ภายนอกต่างๆให้ครบถ้วนก่อนนะ นี่นะครับนะเป็นแหม9นะครับที่รัดอยู่บนหัวฝักนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโคนของฝักนะครับนะโคนของฝักนะ เดี๋ยวจะซูมให้ท่านได้เห็นก็คือในส่วนของแหมนี่ให้ชัดๆนะครับนะให้ชัดๆนี่นะ นะครับก็ เป็นอันว่านะครับก็ แหมไข่ปลานะแหมไข่ปลาก็ถือว่า อยู่ใน เขาเรียกว่าความสมบูรณ์นะความสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็ที่เหน็บก็ยังถือว่าเป็น เรียกว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่อนข้างดีนะครับนะ มีดแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดที่อย่างที่ได้เรียนไปนะครับ เป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะ ก็จะไม่ได้สมบุกสมบันสักเท่าไหร่ก็เนื่องจากว่าเป็นมีด เหน็บกระเป๋านะเป็นมีดเหน็บกระเป๋านะครับนะ จะไปไหนมาไหนก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้นะครับนะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะนิยมใช้มีดแบบนี้กันนะ ก็ตามที่ได้นะครับนะให้ท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้นะที่สำคัญนะครับก็ฝักก็จะเป็นงาเก่าแล้วก็ชำนะ ก็ลองดูครับลองดูผมเองก็จะไม่ไปบอกว่าแต่ละเล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ ก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองชมแล้วก็ตัดสินใจนะ เมื่อสนใจนะครับอยากจะขอแบ่งอะไรต่างๆวันนี้ก็สามารถที่จะติดต่อนะครับเข้ามา สอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามก็ Nakarin มีดหมอก็มีคำตอบให้ท่านอยู่แล้วนะครับนะไม่ต้องไป เกรงใจนะครับก็คือถามเข้ามาได้เลยนะ เอาละครับในส่วนนะครับนะดูในส่วนของภาย นอกไปแล้วนะครับที่นี่เราก็มาดูในส่วนของภายในบ้างนะ นะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับก็จะนี่นะครับก็ นะ เป็นศิลปะนะครับนะลายนะ การที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นลายน่องสิงนะ นะครับเป็นลายน่องสิงของ ช่างฉิมนะครับนะเป็นศิลปะของช่างฉิมว่ากันง่ายนะ นี่นะครับก็ ท่านลองชมดูนะครับนะลายน่องสิงของช่างฉิมเนี่ยก็ จะเป็นที่นิยมกันมากนะครับนะเป็นที่นิยมกันนะเป็นช่างที่เบอร์ต้นๆของ หลวงพ่อเดิมนะหรือว่าของทางวัดหนองโพนะครับนะ ที่สำคัญก็เป็นช่างที่ เป็น ที่รู้จักของผู้คนค่อนข้างที่จะมากนะครับนะหากท่านไหนที่อยู่บนเส้นทางนะครับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอนี่ก็ จะเป็นที่ทราบกันดีนะครับเดี๋ยวผมจะชักนะครับใบออกมานะครับนะแล้วก็จะ ลองให้ชมในส่วนของภายในของฝักนะครับนะ เมื่อกี้เราชมในส่วนของภายนอกนะครับที่นี้เราก็มาดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะก็จะภายในก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะ เต็มไปด้วยความเก่านะครับนะ ก็นี่ก็นะครับให้ท่านได้รับชมนะความเป็นจริงนะเมื่อชมกันแล้วก็อยากจะให้ชมทุกแง่ทุกมุมนะ ทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายนอกและภายในนะ ก็ควรจะ เปิดกว้างนะครับนะให้ท่านได้ลองสัมผัสด้วยสายตาของท่านเองนะครับก็อย่าลืมนะเมื่อสัมผัสนะครับนะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็ สามารถที่จะติดต่อเข้ามานะครับนะได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ในทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนนะ อันนี้ก็ ตอกย้ำกันนะครับตอกย้ำกันนะนี่ครับก็เรียกว่าเป็น แหมยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางที่ได้ดีไซน์แล้วก็ออกแบบนะ เป็นที่นิยมกันมากเลยทีเดียวนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกมีดยุคต้นกับมีดยุคกลางเนี่ยก็จะต่างกันเยอะในเรื่องของรูปลักษณ์อะไรต่างๆพวกนี้นะ แต่ความเข้มขลังนะครับก็ เรียกว่า ไม่ได้ลดน้อยถอยลงนะแม้แต่นิดเดียวต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ เอาล่ะครับผมขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนเนาะ ทีนี้เราก็มาชมในส่วนของ ดูในส่วนของใบนะครับนะในส่วนของใบนะให้มันละเอียดนิดหนึ่งว่ากันง่ายนะ พูดถึงใบเนี่ยผมก็อยากจะซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็น รายละเอียดนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าเวลาทำคลิปทำวิดีโอนี้ก็จะเน้นนะครับจะเน้นซูมนะ จะเน้นซูมให้ท่านเห็นรายละเอียดที่แบบนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลสนิมนะหรือว่าร่องรอยการตอก ลายต่างๆนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นลายน่องสิงนะเป็นลายน่องสิงก็เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนะ พูดถึงช่างฉิมเนี่ยก็ท่านจะนะครับนะนอกจากจะมีความ เขาเรียกว่านอกจากจะมีฝีไม้ลายมือนะครับที่ดีอยู่แล้วนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นช่างที่มีความก็เรียกว่านะครับซื่อตรงนะมีความซื่อสัตย์นะ ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ ที่สำคัญก็เป็นช่างที่นะเป็นเบอร์ต้นๆนะครับเรียกว่าเป็นช่างเบอร์หนึ่งก็ว่าได้นะ ได้ถูกเลือกเอาไว้ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะหลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้ก็จะมีหลายช่างด้วยกันนะก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะ ไปยันช่างสอนช่างแม้นช่างไข่นะครับแล้วก็ช่างทินช่างถมนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็ล้วนแต่ว่า เป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือนะครับนะนอกจากจะมีฝีไม้ลายมือที่ดีแล้วก็ยังเป็นคนที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ อันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้นะครับนะเพื่อที่จะได้ทราบนะ นะครับแต่อันนี้จะที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นลายนะครับนะเป็นลายพวก เสมานะครับนะเป็นเสมา เป็นช่อฟ้ากนกเป็นช่อฟ้ากนกนะ นี่นะครับนะช่อฟ้ากนกก็อยู่บนหลังคาโบสถ์นะอยู่บนหน้าจั่วของโบสถ์นะครับนะ เวลาเข้าไปวัดเราก็จะแหงนขึ้นไปนะครับตรงหลังคาโบสถ์ก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งดัง นะ นั่นเขาเรียกว่าช่อฟ้านะครับนะช่อฟ้านะก็จะถูกได้มา เขาเรียกว่าตอกนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะ ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ นี่ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลายของมีดนะครับนะ ก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยสนิมนะครับนะจะเป็นสนิมที่ละเอียดนะครับนะถ้ามองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่เห็นนะ สิ่งเหล่านี้ก็ เป็นรายละเอียดนะครับที่เกิดขึ้นจากภายในของ เหล็กนะครับนะ เป็นสนิมที่ ซึมออกจากภายในสู่ภายนอกว่ากันง่ายนะแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับก็จะเป็นเหมือนกับมีดนะ ขาวๆนะเป็นเนื้อขาวๆเขาเรียกว่าสนิมจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ถือว่าเป็นเหล็กที่ดีนะครับนะเป็นเหล็กที่ดีนะนี่ส่วนตรง สันมีดนะครับก็จะเป็นสันปลาหมอนะที่สำคัญนะครับมีดมีความหนามากเลยทีเดียวนะสันมีดนะ เรียกว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับของมีดยุคกลางนะทั้งหมดเลยนะว่ากันง่ายนะครับนะ นี่ลองชมดูนะครับลองชมดูนะ นะครับนะความงดงามนะ การตอกนะครับอะไรต่างๆก็จะเต็มไปด้วยนะครับนะ นี่เขาเรียกว่าฝีไม้ลายมือนะครับนะความงดงามนะอันนี้โฟกัสนะครับซูมให้ท่านได้เห็นแบบชัดๆในเรื่องของเนื้อของเหล็กนะ นี่มีความ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ อีกด้านหนึ่งนะครับนะเอามาให้ท่านได้รับชมนี่นะ เรียกว่าเต็มไปด้วยนะครับนะความ งดงามจริงๆนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ สันมีดนะครับนะมีความหนานี่นะครับตั้งแต่โคลนไปยันปลายนี่นะ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับเฉพาะใบนะเฉพาะใบของมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ 2.5 เท่านั้นเองนะครับรวมด้ามฝัก 5 นิ้วนะเป็นมีดปากกานะ เป็นมีดปากกาที่หาดูได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็นะ ให้ท่านได้รับชมนะครับก็สำหรับท่านไหนนะครับอยากจะชมภาพนะเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบก็ตามนะครับก็ให้ท่านแอดไลน์นะ ผมเข้ามานะครับแอดไลน์อย่างที่ได้แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับเป็นภาษาอังกฤษท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 นะอันนี้เป็น ID Line ของผมนะครับนะหรือว่า กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นี่ก็จะเป็น เบอร์ไลน์ของผมนะครับนะมีเบอร์เดียวนะ บางทีกดเข้ามามันก็จะเด้งนะครับนะไปที่ไลน์ได้เลยนะอันนี้ก็เรียนไว้ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เมื่อดูแล้วนะครับนะหากดูแล้วเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะก็อย่าลืมนะเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์นะครับแล้วกดติดตามนะ ก็เพื่อเขาเรียกว่ามาช่วยกันนะครับเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อท่านนะ มาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับจะได้ไปถึงลูกถึงหลานถึงโลนถึงเลนนะครับของพวกเรานะคนที่เขา อยากจะ ศึกษาหรือคนที่เขามีความสนใจนะครับนะคนที่กำลังอยากจะสะสมนะครับนะเกี่ยวกับเครื่องรางนะหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนี่ก็ ถือว่าก็มาถูกที่ถูกทางนะครับแล้วก็ถูกคนนะเนื่องจากว่าผมเองนี่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของมีดหมอนะครับนะจะเน้นในเรื่องของมีดหมอนะจะไม่ได้ไป เขาเรียกว่า ในเขาเรียกว่าอย่างอื่นว่ากันง่ายนะครับนะจะเป็นพระเป็นอะไรต่างๆวันนี้ผมก็จะไม่ได้ทำนะ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเจาะจงเขาเรียกว่าถ้าเรื่องมีดหมอนี่ก็ถือว่า เป็นสายตรงว่ากันง่ายนะครับเป็นสายตรงโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ เนื่องจากว่าผมเองนี่ก็จะมีความรักความชอบนะครับนะมีความศรัทธาในบารมีของ หลวงพ่อเดิมนะก็มาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วว่ากันง่ายนะครับนะก็ มีความชอบเป็นพิเศษนะครับเกี่ยวกับ มีดหมอของท่านนะก็เลย อยากจะสะสมนะครับนะโดยเฉพาะการสะสมเนี่ยนะครับสมัยเป็นเด็กๆนี่ผมก็ไม่ต้องการที่จะแบ่งนะ ใครเลยนะครับแต่พออายุมันมากขึ้นนะครับนะความคิดมันก็เปลี่ยนนะ ก็อยากจะแบ่งปันว่ากันง่ายนะครับนะหากท่านไหนต้องการหรือว่ามีความประสงค์นะครับนะอยากจะมีไว้ในครอบครองนะก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับกันได้เลยนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ 22 กับ 9 วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ เห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะท่านใหม่ๆนะเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็ อย่าเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้เพียงคนเดียวนะติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ